พาคุณพี่มาชมพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธรูปงานหล่อตันด้วยนะครับ งานนี้เป็นพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก 7 นิ้ว ฐาน 9 นิ้ว และงานนี้เป็นงานหล่อจากช่าง10 หมู่เนี่ยฮะ สวยงามมากพระพักตร์นี่เป็นแบบศิลปะแบบคันธระนะครับ ก็คือศิลปะแบบหน้ามนุษย์นะครับ ผมสวยงามมากนะครับ สันจมูกนี่คือคมสวยงาม พระเนตรคมสวยงามนะครับ แล้วก็พระเกศาสวยงามเรียงเรียบละเอียดมากนะครับผมเนี่ยฮะ ดูที่ด้านข้างงานคมมาก องค์นี้นะครับเป็นงานหล่อจากเนื้อแร่ธรรมชาติเขาเรียกว่า เนื้อแร่เรียกทรัพย์นะครับ แร่เขาอืมครึมจังหวัดกาญจนบุรี น้ำหนักนี่คือที่ผมถือนี่คือหนักเลยนะครับ4 กิโลกรัมนะครับ เหมาะมากที่จะเป็นพระประธานประจำบ้านนะครับ หรือว่าจะเป็นพระของขวัญ พระประจำร้านค้าเนี่ยครับแร่เรียกทรัพย์แร่เขาอืมครึมจังหวัดกาญจนบุรี ขนาดหน้าตัก 7 นิ้ว วัดจากหัวเข่า ซ้ายไปขวาแบบนี้ 7 นิ้วนะครับ ตัวฐาน 9 นิ้ว สูง 11 นิ้วครึ่ง เกือบเกือบ1ฟุตเนี่ย 11.5 นิ้วนะครับ อีกจุด5นิ้วก็ถึง 1 ฟุตแล้วนะครับ หนา 5 นิ้ว น้ำหนักร่วมๆ4 กิโลกรัม งานนี้คืองานหล่อตัน ไม่มีความกวงใดๆทั้งสิ้น งานเนี่ยเขา จากเนื้อแร่เขาเรียบทรัพย์ทั้งองค์ ไม่มีคำว่ากลวง ไม่มีคำว่าตัน เพราะฉะนั้นงานนี้ ลงหลักปักฐานเป็นพระประจำบ้านได้เลย ลงหลักปักฐานเป็นพระประจำร้านค้า สวยงามมาก แล้วงานนี้ จัดส่งเผยแพร่โดยศูนย์เผยแพร่พระไตรปิฎกในราคามหาวิทยาลัยสงฆ์ทั่วประเทศไตรลักษณ์นะครับผม องค์นี้เช่าบูชา 4,500 บาทนะครับ ใครอยากจะได้เช่าไปบูชานะครับ ก็สามารถแคปภาพนี้ได้เลย แล้วนี่คือข้อความ ด้านหน้าเป็นพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎก ใครอ่านไม่ทันแคปภาพได้ครับ อันนี้นะ พระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎก ข้อความด้านหลัง เป็นพระพุทธพจน์ในพระไตรปิฎก ใครอ่านไม่ทันแคปภาพได้เลยนะครับ 4,500 บาทนะครับ ที่ศูนย์บริการจัดส่งไม่แพงด้วยทั่วประเทศนะครับ เนื้อเป็นเนื้อแร่ธรรมชาติ ไม่มีการพ่นสี นี่ไม่ใช่งานพ่นสี งานเนื้อแร่เขาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเสน่ห์ความไม่เสถียรของตัว สีเห็นไหมฮะ แต่ว่าสีเขาจะใกล้กันมากนะ แต่เนี่ยคือเนื้อแร่ของเขาที่ศูนย์ไม่ทำงานพ่นสีนะครับ นี่นะ แล้วก็ที่สำคัญงานนี้ จัดส่งเผยแพร่เช่าบูชาโดยศูนย์จัดส่งพระไตรปิฎกในราคามหาวิทยาลัยสงฆ์ทั่วประเทศไตรลักษณ์ด้วย นะครับผมเป็นที่เดียวนะที่เผยแพร่นะครับ ใครอยากจะได้เช่าไปบูชาเป็นพระของขวัญปีใหม่ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นพระประจำร้านค้าประจำบ้านก็ได้นะครับ ก็สามารถแคปภาพได้เลยนะครับ พอแคปภาพเสร็จแล้วเก็บภาพไว้ไปที่หน้าโปรไฟล์ ส่งภาพนี้แจ้งที่อยู่จัดส่งหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับคุณน้องเจ้าหน้าที่ได้เลย ที่ศูนย์ใช้ระยะเวลาในการจัดส่ง 1-2 วันถึงที่หมายปลายทางทั่วประเทศนะ และนอกเหนือจากพระพุทธรูปสวยๆแบบนี้นะครับ ที่ศูนย์ยังเป็นศูนย์รวมองค์พระพุทธรูปมากกว่า 500 แบบเลย ใครชื่นชอบคอนเทนต์งานพระพุทธศิลป์นะครับ ก็รีบกดติดตามได้เลยครับ